ลาบปลาดุกค่ะ ลาบปลาดุก ตื่นขึ้นผู้หนึ่งเฮ็ดผู้หนึ่งบ่ทัน <laughs> มัวแต่งมอันส่งงานอยู่บ่ทันยายละตีเฮ็ดลาบปลาดุกฟักใส่หยังแน่เนี่ย
ค่ะ
ค่ะ ใส่แต่ข่าแม่นบ่ตอนเนี่ย
แม่น
เออ ฟักใส่ข่าต้มน้ำปลาแดกค่ะพี่น้องบ่ได้ฟักป่นแบบอันนี้เด้อค่ะเด้อ ลาบแบบอ่อนเป็นน้ำจักหน้อยบ่แม่นลาบแห้งเด้อค่ะเด้อ
บ่แม่นลาบคั่ว
เออบ่แม่นลาบคั่ว
ลาบ
สมัยแต่กี้กูขายอยู่กรุงเทพฯนี่กูเฮ็ดลาบแห้งเด้
ปลาดุกซะก่อน
เออ นี่แล้วก็ไปคั่ว เออ
นั่นเพิ่นเอิ้นลาบแห้ง
เออ น้ำปลาแดกไว้จ้ะพี่น้องนี่ต้มสุกแล้วแม่นบ่ มา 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 <laughs> ลาบปลาดุกค่ะ ลาบปลาดุกแบบน้ำอุจุเด้อค่ะเด้อ ผุนต้มน้ำปลาแดกเดือดเดือดแล้วใส่ลงไปเด้อบาดนี้ ปลาดุกย่างสุกแล้วคือบอกนั่นล่ะค่ะพี่น้อง อันสูตรไผก็สูตรมันเนาะค่ะเนาะ บ่มีสูตรตายโต อันเฮียนนี่ผัดมักน้ำอุจุเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าแบบขั่วแห้งๆ สมัยแต่กี้กูขายอยู่กรุงเทพฯเด้อละตีขายดีดีเด้ ซุมขี้เหล้ากินดีดี สั่งลาบปลาดุก ฟักแล้วก็ไปขั่วเลย ใส่ลงไป จะแล้วหลายๆ มันสิได้สอนกิน อีแม่สิให้ <laughs> แม่ว่ามันป่นนี่กูสิได้สอนกินทีละว่า นี่ค่ะพี่น้อง ใส่น้ำบักกูดเด้อค่ะเด้อ ใส่ส้มบักกูดมันหอม บักกูดหลายหลาย บักกูดข่อยดกให้หลายสองต้น ต้นหน้าบ้านหลังบ้าน เอายกขึ้นสูงๆ เพิ่นว่าเวลาบีบบักกูดผิวขมมันสิบ่ได้ลง เพิ่นว่า โอ้ย เว้าไปก็น้ำแตกลายแตกไปเด้อพี่น้องเด้อ นั่นเห็นบ่ อุ้ย หอม เตะดังห้วยห้วย ข่อยอยากให้พวกเจ้าได้กินน้ำเด้อเฮ้อ บักกูดนี่มันเป็นหอม หอมโดยธรรมชาติของมันอีหลีเนาะ นี่ผักที่เอาไว้ใส่ค่ะ เอ้า มึงต้องแบ่งหอมออกให้อี
แบ่ง
หัวโหนกเด้ เออ แบ่งให้มันน้อยเดียวมันก็อิ่มดอก มันว่าน้ำหนักมันขึ้น 3 โล มาอยู่บ้านน้ำหนักขึ้น 3 โลพะนะเอ้ย ลองเบิ่งซะแล้ว เห็นบ่
นับต้องสิขึ้นไปแล้วเนาะ
กูไล่มันไปกรุงเทพฯอยู่ มันว่าแม่ น้องออยไปแม่แฮ่งสิยากเด้อ มันว่า
ในขณะที่ฮ้อนๆนี่ก็ใส่ชูรส
เออ ฮ้อนๆ ใส่ชูรสลงไป ใส่ลงไป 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 เนี่ย เห็นบ่
พริกป่น
นี่พริกป่น โอ้ แม่ยายพรสิได้คั่วพริกป่นเลยเด้อ พริกป่นก็คั่วเองเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เออ จะเผ็ด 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 ออกแบ่งอีแม่กัน ต้องแบ่งออกให้แม่โซนก่อนจ้ะ แบ่งสามแบ่ง แม่โซนบ่เผ็ดหนึ่ง น้องออยบ่ใส่หอมหนึ่ง
เนี่ย ใส่น้ำอีกบ่
เออ ใส่แล้วแต่ เอาเลย เออ เอาตามสบายเลย โอ้ย แม่กูเผ็ดซะเนาะ
เผ็ด <laughs> คันแน่ละอยากแล้วบ่เผ็ดดอก
ใส่ชูรส ใส่น้ำปลาแดก เท่านี้ล่ะค่ะพี่น้อง เอาซิม หอมบักกูด หอมห่วยห่วยบักกูด จาง ใส่เกลือติ ใส่น้ำปลาแซ่บนี่เป็นหยัง ใส่เกลือลงไป
ใส่น้ำปลาแซ่บอะ น้ำปลานั่นน่ะ
<laughs> มันบ่เค็มดอก บ่ต้องไปใส่ดอก นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ก็ใส่หอมลงไป ใส่ข้าวคั่วลงไปบาดนี้ มันออกเค็มมันก็นัวเท่านั้นล่ะ มันก็แซ่บเท่านั้นล่ะ คุยตัวคุยตัวโลดบาดนี้
ยังหน่อยเพิ่น
ยังออกอีหอยก้อนใส่หอม ใส่หอมอันนั้นได้อยู่ หอมอีเปผักชีว่าแต่แบบต้นหอมบ่ใส่ เอาผักชีโรยหน้าไว้ให้มันน้อยเดียว บ่ใส่เลยก็ได้ พอ พอ มันหลาย มันหลาย เอาอีกน้อย เอาอีก เออ นั่นล่ะ พอ นั่นล่ะ โอเค ถึก
เอาไปใส่ตู้ไว้นะ
เดี๋ยวเอาไปใส่ ข้าวคั่วจ้ะ พริกหอมข้าวคั่ว เฮาก็คั่วเองจ้ะ อีสานบ้านเฮา คั่ว ข้าวคั่วนี่คั่วแล้ว ใส่กระปุก คันมันเย็นแล้วใส่ตู้เย็นไว้เด้อจ้ะเด้อ มันสิได้กินโดนจักหน่อย บ่ต้องเหม็นเหิน แต่ว่าบ่ทันได้พอเหม็นเหินย้อนดอก กระเบิดแล้ว เดี๋ยวก็เฮ็ด เดี๋ยวก็เฮ็ด เดี๋ยวก็ลาบหมู ลาบงัว ลาบปลา ลาบนั่นอยู่แต่พืช เออ ใส่หอมลงไปบัดนี้ ใส่หอมลงไปแล้ว แล้วเท่าราคาบาทนี่ มันจะสิตักไปกิน นั่น พอดีแล้ว เอาสะระแหน่โรยแล้วบัดนี้จ้ะ แล้วไปกินนำกันค่ะพี่น้อง